สวัสดีครับ กลับมาพบอีกครั้งนะครับสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่สองกระบวนการเปลี่ยนแปลงภายในโลกนะครับสำหรับครูผู้สอนวันนี้นะครับ
ค่ะ ครูกุลนาถ โชติสุเสน่ห์
ครับและครูนะครับครูมนตรีประเสริฐฤทธิ์ครับเรามาถึงธรณีพิบัติภัยในตอนที่ห้าแล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นธรณีพิบัติภัยตัวใหม่แล้วนะครับดังนั้นก็อยากจะให้คุณครูกุลนาถนะครับได้ช่วยอ่านตัวชี้วัด
ค่ะ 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 มาตรฐานการเรียนรู้ที่ สามจุดสอง นะคะ ตัวชี้วัดที่ หก อธิบายสาเหตุ กระบวนการเกิด และผลจากสึนามิ รวมทั้งสืบค้นข้อมูลพื้นที่เสี่ยงภัย ออกแบบและนำเสนอแนวทางการเฝ้าระวัง และการปฏิบัติตนให้ปลอดภัย ส่วนจุดประสงค์การเรียนรู้ อธิบายสาเหตุ และกระบวนการเกิดสึนามิ สืบค้นและนำเสนอข้อมูลพื้นที่เสี่ยงภัย และผลจากสึนามิ
จากตอนที่แล้วแล้วมาเนี่ยนะครับเราได้รู้จักภัยพิบัติไปสองภัยพิบัติแล้วนะฮะก็คือภูเขาไฟระเบิดแล้วก็แผ่นดินไหวนะครับ
ค่ะ สองแล้วค่ะค่ะ แผ่นดินไหวค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็อยากให้อาจารย์ได้ทบทวนความรู้เดิมที่เราจะใช้แล้วก็จำเป็นสำหรับบทนี้นะครับ
โอ้เยอะเลยนะคะ ค่ะเยอะเลยค่ะ ความรู้ที่ควรทราบก่อนเรียนนะคะ ข้อแรกนะคะ ภายในโลกของเรายังมีพลังงานความร้อนที่สูงนะคะ จึงมีกระบวนการถ่ายโอนความร้อนโดยอาศัยวงจรการพาความร้อน ข้อสอง วงจรการพาความร้อนทำให้เกิดการแปรสันฐานของแผ่นธรณี ข้อสาม การแปรสันฐานของแผ่นธรณีทำให้เกิดธรณีสันฐาน เช่น แนวภูเขาไฟ หมู่เกาะภูเขาไฟ รอยเลื่อนขนาดใหญ่ และทำให้เกิดธรณีพิบัติภัย ข้อสี่ ภูเขาไฟระเบิด เป็นธรณีพิบัติภัยรูปแบบหนึ่ง ภูเขาไฟมักจะพบบริเวณรอยต่อของแผ่นธรณีเคลื่อนเข้าหากัน หรือเคลื่อนที่แยกกัน แต่อาจพบบนแผ่นธรณีได้ ในกรณีที่ภูเขาไฟนั้นเกิดจากจุดร้อน ผลกระทบจากภูเขาไฟระเบิด อาจทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตทรัพย์สิน และกระทบต่อสิ่งแวดล้อม แต่การระเบิดของภูเขาไฟ จะนำทรัพยากรธรรมชาติจากภายในโลกออกมาให้มนุษย์ได้ใช้ประโยชน์ ข้อห้า แผ่นดินไหวเป็นปรากฏการณ์สั่นสะเทือนของพื้นผิวโลก โดยมีสาเหตุอาจเกิดตามธรรมชาติ และเกิดจากการกระทำของมนุษย์ จุดที่มีการปลดปล่อยพลังงานออกมาเรียกว่า ศูนย์เกิดแผ่นดินไหว และตำแหน่งที่ผิวโลกที่ตรงกับจุดศูนย์เกิดแผ่นดินไหว เรียกว่า จุดเหนือศูนย์เกิดแผ่นดินไหว พลังงานของคลื่นจะประเมินออกมาเป็นขนาดแผ่นดินไหว และประเมินความรู้สึกของผู้ประสบแผ่นดินไหว รวมถึงความเสียหายที่เกิดกับทรัพย์สิน บ้านเรือน ตลอดจนภูมิประเทศ เป็นความรุนแรงของแผ่นดินไหว พื้นที่ที่เสี่ยงภัยต่อการเกิดแผ่นดินไหวคือ บริเวณแนวรอยต่อของแผ่นธรณีทั้งสามแบบ และบริเวณที่พบรอยเลื่อนที่มีพลังค่ะ
ครับผมก็จะเห็นว่าสำหรับธรณีพิบัติภัยนะครับมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแปรสันฐานของแผ่นธรณีนะครับดังนั้นนะครับบริเวณที่เราพบแนวรอยต่อของแผ่นธรณีนะครับก็จะเป็นบริเวณที่มีธรณีพิบัติภัยเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะบริเวณวงแหวนแหวนแห่งไฟนะฮะที่มันเป็นบริเวณรอบๆมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยนะครับเป็นบริเวณที่เกิดทั้งภูเขาไฟระเบิด
ค่ะ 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 วงแหวนแห่งไฟ ค่ะ ค่ะ และแผ่นดินไหว
เกิดทั้งแผ่นดินไหวเนี่ยฮะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งธรณีพิบัติภัยที่เรารู้จักกันก็คือสึนามิ
ตอนนี้รู้จักดีกันเลยนะคะ
รู้จักกันดีเลยนะครับสึนามิเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะฮะมันมีความแตกต่างจากคลื่นปกติไหมเนี่ยนะฮะก็จะมาทำความรู้จักกัน
คลื่นทะเลที่มีขนาดใหญ่กับคลื่นสึนามิต่างกันยังไงนะคะ
ใช่ครับ ครับแต่ก่อนที่จะไปรู้จักสึนามินะครับเดี๋ยวผมมีคลิปวิดีโอให้ดูในสองคลิปแรกนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
มาดูคลิปที่หนึ่งก่อนนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่บันทึก เป็นเหตุการณ์สึนามิที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ
ค่ะ
ภาพนี้เป็นภาพที่บันทึกบนเรือตรวจการชายฝั่งอยากให้สังเกตนะครับว่าเรือที่อยู่ในบริเวณทะเลลึกเนี่ยนะฮะเวลาเขาพบคลื่นที่เป็นสึนามิเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ
อืม อืม อันนี้คือเรือออกสู่ทะเลแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็จะเห็นว่าเขาเจอคลื่นครับ
โอ้
ซึ่งคลื่นก็ดูจะเหมือนกับเป็นคลื่นปกติ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะว่าจริงๆถ้าเราไปดูคลิปเกี่ยวกับเรื่องของทะเลที่มีเรือในทะเลแล่นในทะเลเนี่ยเห็นว่าคลื่นที่เกิดจากพายุเนี่ยจะรุนแรงกว่านี้เยอะเลยนะครับแต่นี่ก็คือเป็นสึนามินะฮะแต่มาดูที่บริเวณชายฝั่งครับคลื่นตัวเดียวกันเนี่ยฮะมาถึงชายฝั่งในวันเดียวกันเลย
ค่ะ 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 อันนี้คือเคลื่อนที่เข้าหาชายฝั่งแล้ว
ใช่ครับจะเห็นว่าพฤติกรรมของคลื่นเปลี่ยนไป
อ๋อ
จะเห็นลักษณะของน้ำที่มีการยกตัวขึ้นมานะฮะ
เมื่อกี้ก็เหมือนปกตินะคะตอนตอนอยู่นอกชายฝั่ง
ใช่ครับ แล้วถ้าลองดูเทียบกับเรือ
อืม
ที่กำลังแล่นออกไปนะฮะจะเห็นว่าตัวคลื่นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มีขนาดใหญ่กว่าเรือนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวดูลักษณะของการประทะนะฮะว่าเวลาปะทะชายฝั่งแล้วจะเห็นว่า น่ากลัวมาก
อันนี้แนวขาวๆนี่คือมาแล้ว
นี่คือแนวของคลื่นใช่ครับมาแล้วนะฮะ
ค่ะมาแล้วนะคะ
แล้วจะเห็นว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันจะซัดแล้วทำให้เกิดความเสียหาย
ค่ะ
มากนะฮะ
โอ้ อันนี้เป็นแนวยาวเลยค่ะ
เป็นแนวยาวเลยใช่ครับ ตอนนั้นเนี่ยถ้ายังจำเหตุการณ์ครั้งนั้นได้นะครับที่จะมีโรงงานไฟฟ้าได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์นี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเนื่องจากว่าคลื่นสึนามิเองเนี่ยนะครับมันแตกต่างจากคลื่นทะเลโดยปกตินะครับต้องมาทำความรู้จักก่อนว่าไอ้เจ้าคลื่นทะเลโดยปกติเนี่ยมันก็เป็นคลื่นกลนะฮะคลื่นกลก็จากที่เราเรียนคลื่นสั่นสะเทือนมาจะพบว่ามันคือคลื่นที่ต้องการตัวกลางในการส่งต่อพลังงานนะครับแล้วก็
ค่ะ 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 อื ม
เวลาที่มันเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางก็คือน้ำเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็ทำให้อนุภาคน้ำทะเลเนี่ยเกิดการขยับหมุนวน
แต่อันนี้ชัดมากเลยนะคะ
นะฮะอันนี้ก็จะเป็นคลื่นที่บริเวณชายฝั่งนะครับแล้วก็จะมีการส่งต่อพลังงานแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับถ้ายังนึกภาพเรื่องของการขยับของอนุภาคน้ำทะเลไม่ชัดนะครับก็มาดูที่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ เป็ดน้อย
ภาพเคลื่อนไหวอันนี้นะฮะจะเห็นว่าการเคลื่อนที่ของคลื่นนะครับจะเกิดจากด้านซ้ายไปขวา
<chuckles> ค่ะ อ
นะครับมันืจะทำให้ไอ้เจ้าโมเลกุลของน้ำนะครับเกิดการขยับเป็นวงกลมนะฮะตัวโมเลกุลน้ำก็คือจุดฟ้าๆเล็กๆกันนะครับอาจจะ
ม ค่ะอันนี้ให้ดูที่ตับเป็ดใช่ไหมคะเนี่ย
อาจจะไม่ชัดถ้าถ้าดูไม่ชัดปั๊บก็ดูที่ตัวเป็ดก็ได้ครับก็จะเห็นลักษณะของการเคลื่อนที่เป็นวง
<chuckles> ตัวเป็ด ค่ะค่ะเห็นชัดมากขึ้นขึ้นลงลงก็จะลงมาแล้วก็เป็นวงนะคะ
นะครับ ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นการส่งต่อพลังงานในอนุภาคของน้ำทะเลนะฮะที่ทำให้เกิดคลื่น
ค่ะ อืมขยับเคลื่อนที่ขึ้นลงขึ้นลงนะคะอืม
ใช่ครับ นะฮะแล้วก็เพราะว่าคลื่นเนี่ยนะฮะเวลาที่มันอยู่ในทะเลลึกเนี่ยนะครับมันก็จะมีความสูงไม่มากแล้วก็จะมาเพิ่มความสูงเมื่อมันเข้าสู่บริเวณที่เป็นพื้นที่ตื้น
ค่ะ อื
นะหรือเข้าใกล้ชายฝั่งนั่นเองนะครับแล้วเราพบว่าการเกิดคลื่นในทะเลเนี่ยนะครับคลื่นทะเลปกติเนี่ยมันเกิดจากลมลมที่พัดนะฮะ
ม ค่ะอ๋อ อืม อืม
ซึ่งลมเนี่ยฮะมันจะทำให้น้ำบริเวณผิวหน้าเนี่ยนะครับมันเกิดเหมือนยืดตัวนะครับแต่น้ำเองเนี่ยมันจะมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลอยู่นะครับมันก็จะมีการหดตัวกลับมานะครับมันเลยทำให้เกิดการ
ค่ะ ถึงผิว อืม หดตัวกลับมาอีกอ๋ อ
ยืดหดยืดหดนะฮะก็เกิดเป็นระลอกของน้ำนะครับซึ่งถ้าเราไปดูว่าคลื่นเนี่ยมันก็จะมีความแรงแตกต่างกันเนี่ยนะฮะมันก็เกิดขึ้นกับเรื่องของความเร็วลมลมแรงก็จะทำให้คลื่นนี้เนี่ยมันแรงด้วยนะครับ
อืม เป็นระลอกของคลื่นนะคะอืม ค่ะ ค่ะ อืม
นอกจากนี้ก็จะมีระยะทางที่ลมนั้นพัดคือถ้าลมเนี่ยพัดสัมผัสผิวหน้าน้ำเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นระยะทาง ค่อนข้างยาวก็จะทำให้คลื่นเนี่ยมัน
มันก็
ใหญ่ด้วยใช่ครับยาวใหญ่ไปด้วยเนื่องจากว่าเออมันก็เหมือนกับเราเข็นรถอ่ะเราเข็นแรงข้างเดียวหรือก็เราเข็นแล้วต่อเนื่องไปอย่างเงี้ยฮะ
ยาวใหญ่ไปตามไปด้วย อืม ค่ะ อืม มันก็จะ
แล้วก็อีกอันนึง
ทำให้เกิดเป็นลอนคลื่นใหญ่ๆอืม
ใช่ครับอันนี้คือช่วงเวลาของการพัดของลมนะฮะถ้าช่วงเวลาลมเนี่ยมันพัดนานนะฮะแล้วก็ทิศทางเนี่ยยังเป็นทิศทางเดิมก็ทำให้ระลอกของคลื่นเนี่ยนะครับมันก็จะมีความ
มันก็ขนาดใหญ่ขึ้น
ใหญ่แล้วก็แรงขึ้นใช่ครับแต่ในส่วนของสึนามินะฮะ
ค่ะ อืม
มันเป็นคลื่นกลคล้ายๆกับคลื่นน้ำเลยแต่สิ่งที่มันอาจจะแตกต่างสักนิดนึงก็คือว่ามันมีการส่งต่อพลังงานได้ไกลเพราะมันไม่ได้เกิดเฉพาะที่ผิวหน้าน้ำครับมันเกิดในทั้งมวลน้ำเลยการส่งต่อพลังงานเนี่ยมันเกิดทั้งมวลน้ำเลย
คลื่นน้ำ อื ม คือถ้าเป็นคลื่นทะเลธรรมดาเนี่ยก็คือสำคัญที่เรื่องของลมพัดผิวหน้าน้ำใช่ไหมคะแต่สึนามิเนี่ยมันคือในก้อนมวลน้ำทั้งก้อนเลย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับผมแล้วก็เวลาที่มันเคลื่อนที่ไปเนี่ยนะครับมันสามารถไปได้ไกลจากจุดที่มันเกิดเนี่ยหลายพันกิโลเมตร
อืม ค่ะ อ
นะฮะโดยที่พืลังงานของมันเนี่ยไม่ได้ลดลงซึ่งลักษณะสำคัญที่เราจะดูว่าตรงนี้เป็นคลื่นสึนามิหรือเปล่าเนี่ยนะครับเราก็ดูว่าคลื่นนี้ถ้ามันเกิดอยู่ในทะเลลึกๆเนี่ยนะครับ
ม ค่ะ
โดยเพราะว่าความยาวคลื่นของมันเนี่ยจะมาก
อ
ความยาวคลื่นขอืงมันเนี่ยจะยาวประมาณสัก
ม
สองถึงสามร้อย กิโลเมตร
โอ้ยาวมากเลยนะคะค่ะ
ยาวมากใช่ครับ แต่ว่าลักษณะของแอมพลิจูดของคลื่นหรือความสูงคลื่นเนี่ยจะน้อย
อื
นะฮะ
ม
แล้วคลื่นเนี่ยถ้าเคลื่อนที่ในทะเลลึกเนี่ยนะครับจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงแต่เมื่อไรก็ตามครับมันเข้ามาในเขตทะเลตื้น นะฮะคือเข้ามาในบริเวณที่เป็นลาดทวีป
ลาดทวีปอืม
นะครับจะพบว่าความยาวคลื่นและความเร็วของมันเนี่ยจะลดลง
มัน มันเปลี่ยนแปลงนะคะมันมีการเปลี่ยนแปลง
ใช่ครับ ความเร็วจะลดจะ
ทั้งความเร็วแล้วก็ทั้งความยาวคลื่น
ทั้งความยาวคลื่น แต่พลังงานไม่ได้เปลี่ยนแปลงครับมันเลยทำให้เกิดการอัดตัวมวลน้ำที่ได้รับพลังงานมาก็จะมีลักษณะการยกตัวสูงเรียกง่ายๆว่ามันมีความสูงของคลื่นเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วเวลามันซัดเข้าสู่ชายฝั่ง
อืม ค่ะ อื ม ก้อนมวลน้ำก็สูงขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับแล้วเวลามันซัดชายฝั่งก็จะซัดด้วยพลังงานที่สูง
เมื่อเข้าใกล้ชายฝั่ง อืมค่ะ
นะครับ สาเหตุของการเกิดสึนามิเนี่ยนะครับก็มีหลากหลายสาเหตุนะครับสาเหตุแรกที่อยากนำเสนอก็คือการเกิดสึนามิที่เกิดจากแผ่นดินไหวนะฮะเดี๋ยวดูจากคลิปใช่การแผ่นดินไหวที่อยู่ใต้มหาสมุทรนะครับจะเห็นว่าเขาจะแสดงลักษณะของพื้นทะเลที่มีการเคลื่อนที่นะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นลักษณะของการเคลื่อนที่ที่เข้าหากัน
ค่ะ ค่ะ การเกิดแผ่นดินไหว ค่ะ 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 อันนี้ก็คือพื้นทะเล แล้วก็ข้างบนก็เป็นน้ำทะเลนะคะ
ครับ ใช่ฮะ ให้เห็นว่าความลึกตรงนี้ฮะอาจจะเกิดที่ประมาณห้ากิโลเมตรแล้วก็มีการเคลื่อนตัว
ค่ะ อืม
ก็เห็นว่ามีการขยับของแผ่นธรณีนะครับ
อ๋อมีลูกศรแสดงการขยับ
ก็ทำให้เกิดการ
อืม
ขับเคลื่อนส่งต่อพลังงานไปนะซึ่งมันจะส่งไปทุกทิศทาง
ค่ะ ทุกทิศทาง
นะครับ
ค่ะ
เมื่อคลื่นเคลื่อนที่ผ่านในทะเลลึกนี่นะฮะ
ค่ะ
จะสังเกตอย่างหนึ่งนะฮะก็คือว่าเดี๋ยวเขาจะมีตัวที่แสดงถึง
โอ้ เครื่องบินมาแล้ว <chuckles> ความเร็วเครื่องบิน
ความเร็ว ตัวเครื่องบินเนี่ยเป็นตัว พูดถึงความเร็วนะเขาจะบอกว่าความเร็วของมันเนี่ยฮะจะเทียบเท่ากับความเร็วของเครื่องบินนะครับแล้วความยาวคลื่นของของมันเนี่ยอยู่ประมาณสักสองร้อยกิโลเมตรเห็นไหมฮะ
อืม ประมาณเครื่องบินเลย อืม อ๋อแต่ว่าความสูงไม่มากนัก
ความสูงประมาณครึ่งเมตรเองนะครับ
อา ค่ะ ไม่ ไม่มากนัก
และเวลาที่มันเคลื่อนที่เข้ามาถึงบริเวณที่เป็นเขตทะเลน้ำตื้นแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ดูการเปลี่ยนแปลงนะเข้ามาสู่ไหล่ทวีปลาดทวีปนะครับเป็นยังไง
อาค่ะ อ๋อเครื่องบินมาแล้วค่ะ
ครับก็จะเห็นว่าความเร็วของมันเนี่ยนะฮะจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็
ค่ะเครื่องบินแซงแล้วค่ะ <chuckles>
ใช่และความสูงก็เป็นไงครับความสูงก็มากขึ้นและความยาวคลื่นก็ลดลงเห็นไหมครับแต่เดี๋ยวดูนะฮะตอนที่มันซัดเข้าชายฝั่งนะครับ
ค่ะความสูงเพิ่มขึ้นค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะก็จะเห็นว่าคลื่นเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง
อืม
นะฮะ มีการม้วนตัวนะครับแล้วก็เข้าซัดชายฝั่ง นะฮะ
ก็สร้างความเสียหาย
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วมันก็จะเข้าไปตามความยาวคลื่นนะฮะความยาวคลื่นลดลงอาจจะเหลือประมาณสักเป็นหลักสิบกิโลก็จะซัดเข้าไปตามนั้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อื
จนมันหมดพลังงานก็จะถอยกลับแล้วก็จะรอระลอกใหม่ที่จะซัดเข้าไปอีก
มจนหมดพลังงาน อ
นะครับอันนี้ก็เป็นืแบบที่หนึ่งนะครับ
ม ค่ะ
ถ้าเรามาดู แบ่งเป็นภาพเป็นช็อตๆนะเห็นว่า
ค่ะ
เวลาที่มันเกิดแผ่นดินไหวนะครับที่จะทำให้เกิดสึนามิได้เนี่ยมันจะมีลักษณะของการเปลี่ยนแปลงของพื้นมหาสมุทรโดยการยุบตัวหรือยกตัวนะฮะเพราะมันจะต้องทำให้เกิดการแทนที่น้ำใช่ครับขอให้มันมีการแทนที่น้ำในแนวดิ่ง
อืม ยุบก็ได้หรือยกก็ได้ใช่ไหมคะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็พลังงานนั้นจะถูกส่งต่อไปในมวลน้ำซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้น้ำที่อยู่ชายทะเลนะครับมันเกิดลดระดับลงมาในช่วงที่คลื่นจะช่วงแรกๆนะครับแล้วก็จะเห็นว่าเมื่อคลื่นเนี่ยส่งต่อพลังงานเข้ามาในเขตน้ำตื้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ ช่วงแรกๆที่จะเกิด อืม ค่ะ
ตัวความยาวคลื่นและความเร็วของคลื่นเนี่ยจะลดลงแต่ความสูงของคลื่นเนี่ยจะเพิ่มขึ้น
จะเพิ่มขึ้นค่ะ
นะครับแล้วก็ซัดฝั่งเข้าไปด้วยพลังงานสูง
เอ๊ะ ยุบกับยกเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการอะไรนะคะ แผ่นดินไหวกี่ริกเตอร์อะไร
คืออย่างนี้ครับความเข้าใจในครั้งแรกของเรานะฮะเราเข้าใจว่าต้องเป็นแผ่นดินไหวขนาดใหญ่นะฮะขนาดเกินเจ็ดขึ้นไปจะทำให้เกิด
อืม ค่ะ ค่ะ
สึนามิแต่เราพบว่าจากเหตุการณ์ที่เราประสบเมื่อปีสี่เจ็ดนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยผ่านไปประมาณปีหรือสองปีเนี่ยก็มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นณตำแหน่งเดิมครับ
อืม
ขนาดเนี่ยตอนปีสี่เจ็ดเนี่ยเรา เก้าจุดสอง นะฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเราเกิดแปดกว่าๆซึ่งมันก็เกินเจ็ดนะฮะแต่ปรากฏว่าในครั้งนั้นเนี่ยก็ไม่เกิด
ก็ไม่ได้เกิดคลื่นสึนามิ
สึนามิ ซึ่งนักวิชาการอธิบายให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับแผ่นดินไหวที่ทำให้เกิดสึนามิเนี่ยมันต้องเป็นลักษณะของการที่แผ่นมหาสมุทรตรงนั้นเนี่ยครับมันมีการไม่ยกตัวก็ต้องยุบตัวเกิดการแทนที่น้ำในแนวดิ่งครับถึงจะทำให้เกิด
อ๋อ เมื่อไหร่ที่แทนที่น้ำในแนวดิ่งก็จะทำให้เกิดคลื่นสึนามิ
สึนามิขึ้น ใช่ครับแต่ถ้าเป็นการเคลื่อนที่แบบผ่านกันในแนวระดับอย่างเงี้ยครับมันไม่ได้ทำให้มวลน้ำ
ในแนว ค่ะ ซึ่งแต่มันก็ทำให้เกิดขึ้นแผ่นดินไหวเหมือนกันแต่ว่ามันก็ไม่ได้
อ่าทำให้เกิดแผ่นดินไหวแต่ว่า ทำไม่ไม่มีการส่งต่อพลังงานไปที่มวลน้ำใช่ในแนวดิ่งใช่ครับก็จะไม่เกิดสึนามินะครับ
ไม่ พลังงานในแนวดิ่งอื ม ค่ะ อู้ชัดเลยนะคะ
ใช่ครับต่อไปเป็นอีกหนึ่งสาเหตุครับก็คืออาจจะมีการเกิดแผ่นดินถล่ม
ค่ะ อ
นะครับใต้ทะเล
ื ม
นะในทะเลเองมันก็จะมีลักษณะของภูเขาหุบเขาใช่ไหมครับถ้าเกิดมันเกิดแผ่นดินถล่มที่อยู่ใต้ทะเล
อืม ค่ะ ค่ะ
หรืออาจจะเป็นภูเขาที่อยู่ริมทะเลแล้วก็มีการถล่มลงไปเนี่ยนะครับมวลของการที่มันถล่มลงไปในทะเลเนี่ยมันมีขนาดใหญ่
อืม มี ขนาดใหญ่มีจำนวนมากค่ะก็จะทำให้เกิดสึนามิได้
และเป็นการแทนที่น้ำก็อาจจะทำให้เกิดสึนามิได้เหมือนกันนะครับลองดูจาก
ค่ะ
คลิปนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นคลิปที่มีประโยชน์มากๆนะครับมาจากออสเตรเลียนะฮะก็จะเห็นว่านี่เป็นเรื่องของแลนด์สไลด์หรือแผ่นดินถล่ม
ค่ะแผ่นดินถล่ม
นะครับที่เกิดขึ้นซึ่งอาจจะเกิดขึ้นภายในใต้มหาสมุทรก็ได้นะครับก็จะแสดงให้เห็นลักษณะของพื้นสมุทรที่จะมีพื้นที่ที่มีความลาดเอียงนะครับ
ค่ะ อืม มวลไปแทนที่น้ำ
ใช่เนี่ยฮะก็จะเห็นว่าเป็นบริเวณที่เป็นไหล่ทวีปนะฮะมีการทรุดตัวลงไปนะครับทำให้มวลถล่มลงไป
อืม อ๋อ ค่ะ โอ้ชัดเลยนะคะ
ทำให้เกิดการกระเพื่อมของน้ำนะฮะ
อันนี้คือไหล่ทวีปใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับไหล่ทวีปมีการกระเพื่อมของน้ำนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือสึนามิละ
ส่งออกไป ครับถ้ายังอยู่ในทะเลลึกก็ประพฤติตัวเป็นเป็นคลื่นสึนามินะฮะก็คือจะมีลักษณะของความยาวคลื่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่มาก
อืม
นะครับแล้วก็ความเร็วสูงเทียบกับเครื่องบินอีกแล้วใช่ครับแต่แต่ความสูงของคลื่นก็น้อยนะครับ
ความเร็วก็ยังสูงอยู่ ค่ะ ก็น้อย
แต่ถ้ามันเข้าสู่ชายฝั่ง
มันเข้าเข้าใกล้ชายฝั่ง
ใช่เข้าไปสู่ในโซนที่เป็นทะเลน้ำตื้นเนี่ยนะครับพฤติกรรมของคลื่นก็จะเปลี่ยน
ค่ะ ก็เปลี่ยนไป
นะครับก็เห็นว่ามีการ
น้ำทะเลลด
ลดลงนะครับแล้วก็มีการซัดเข้าไปของคลื่น
ลงค่ะ ค่ะ อื
นะฮะก็ทำให้เกิดความเสียหายได้เหมือนกัน
ม ทำให้เกิดความเสียหาย
ใช่ครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยฮะถ้าเกิดลักษณะแบบนี้นะครับทิศทางของการถล่มเนี่ยนะครับก็จะมีผลต่อลักษณะของคลื่นที่ปะทะด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดว่าบริเวณที่อยู่ทางด้านทิศทางเดียวกับการการถล่มเนี่ยอาจจะได้รับผลจากคลื่นเนี่ยค่อนข้างมากกว่าบริเวณในอีกด้านหนึ่งนะครับแล้วต้องบอกว่าสึนามิเนี่ยนะครับเราอย่าคิดว่ามันต้องเป็นคลื่นที่ใหญ่ยักษ์เสมอไปบางครั้งเนี่ยสึนามิที่เข้าชายฝั่งเนี่ยจะประมาณสักยี่สิบเซนสามสิบเซนอย่างเงี้ยก็มีโอกาสเหมือนกันนะฮะถ้าเป็นจากสาเหตุแบบนี้ต่อไปครับอีกสาเหตุหนึ่งก็คือการประทุของภูเขาไฟ
ค่อนข้างมากกว่า อืม อืม โอ้ อันนี้น่าจะน่ากลัวเหมือนกันนะคะ
นะครับ อ่าภูเขาไฟเนี่ยมันทำให้เกิดสึนามิได้อย่างไรนะฮะ
ค่ะ นั่นสิคะ
ก็มาดูจากคลิปนะฮะจริงๆลักษณะของการปะทุของภูเขาไฟเนี่ยมันจะเป็นภูเขาไฟที่อยู่ใต้ทะเลเลยก็ได้หรือภูเขาไฟที่อยู่บริเวณริมชายฝั่งก็ได้นะครับ
ค่ะ อืม
ในคลิปนี้นะฮะจะเป็นลักษณะของการปะทุของภูเขาไฟที่อยู่ริมชายฝั่งทะเลนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงที่อินโดนีเซียด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
ก็จะมาดูว่าถ้ามีภูเขาไฟปะทุหรือระเบิดขึ้นบริเวณชายฝั่งเนี่ยนะครับ
โอ้ อันนี้มาแล้ว
อ่ามาแล้วนะฮะ
ภูเขาไฟ
จากนั้นเนี่ยครับก็มี
มีเศษชิ้นส่วนทั้งหลาย
บางส่วน ใช่ครับหรืออาจจะเป็นบางส่วนของตัวภูเขาไฟเนี่ยฮะถล่มลงใน
ค่ะ ถล่มลงมา
ปุ๊บในทะเลนะฮะก็จะเห็นการแทนที่น้ำ
โอ้ ค่ะแทนที่น้ำ
นะครับ ก็
เอ๊ะ อย่างนี้ตรงนั้นบริเวณนั้นอาจจะไม่ ไม่เท่าไหร่ เอ๊ะ ฝั่งตรงข้าม
ฝั่งตรงข้ามใช่ครับฝั่งตรงข้ามก็มีปัญหาก็จะเห็นว่าคลื่นเนี่ยเคลื่อนที่ไปแล้วนะฮะ
นะคะฝั่งตรงข้ามก็จะมี มีการ
เมื่ออยู่ในเขตน้ำลึกก็เหมือนเดิมนะครับความเร็วมันจะมาก
ค่ะ ความเร็ว เครื่องบิน
ความยาวคลื่นก็มากนะครับแต่ความสูงของคลื่นก็น้อย
ค่ะ ความสูงน้อยค่ะ
นะฮะซึ่งเป็นพฤติกรรมของลักษณะสำคัญของไอ้เจ้าคลื่นสึนามินะฮะ
ค่ะ ค่ะ แต่พอเข้าใกล้
ใช่ครับพอเข้าใกล้ชายฝั่งนะฮะก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับมาแล้วฮะพอเข้าสู่เขตที่
ชายฝั่ง มาแล้วค่ะ ค่ะ
น้ำตื้นนะครับ
ค่ะ
ลักษณะของคลื่นก็เปลี่ยนนะครับความยาวคลื่นลดลงความเร็วลดลงแต่ความสูงของคลื่นก็
ค่ะ ความยาวคลื่นลดความเร็วแต่ความสูงของคลื่นเพิ่มขึ้นนะคะ
มากขึ้นใช่ครับผม
เปรียบเทียบกับเครื่องบินไปแล้วค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับก็ยังมีอีกหนึ่งสาเหตุนะครับซึ่งสาเหตุนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่เราเองก็ต้องเฝ้าระวังครับก็คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม
ค่ะ ค่ะ อืม เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
มีอุกกาบาตขนาดใหญ่คือคือถ้าเป็นอุกกาบาตขนาดเล็กๆเนี่ยนะครับเราก็คงจะไม่กลัวใช่ฮะเพราะมันก็เหมือนกับเวลาที่เรา
<laughs> ค่ะ ไม่มีผลใช่ไหมคะ ค่ะ โยนก้อนหินลงไป
อาจจะแกล้งเพื่อนใช่โยนก้อนหินลงในน้ำเนี่ยนะครับ
<laughs> โยนก้อนหินลงในน้ำค่ะ
มันก็อาจจะมีลักษณะของการกระเพื่อมของน้ำแต่ก็ไม่รุนแรงอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมีอุกกาบาตขนาดใหญ่นะฮะคำว่าใหญ่คือต้องใหญ่ใหญ่พอสมควรนะครับ
ค่ะ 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 ใหญ่มากค่ะ
แล้วอุกกาบาตเนี่ยเวลามันเคลื่อนที่เข้ามาในบรรยากาศของโลกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันจะมีความเร่งนะครับความเร็วก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆถ้าตัวอุกกาบาตนั้นเนี่ยมีขนาดพอพอสมควรแล้วตกลงในทะเลนะฮะก็อาจจะเกิดสึนามิได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งก็จะมีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้ได้คำนวณไว้
เอ๊ะถ้าถ้า ถ้าดูจากอย่างนี้แล้วเนี่ย พูดถึงแต่ทะเล ทะเลเลยเนี่ยนะคะสึนามินี่เกิดในทะเลอย่างเดียว
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยครับสึนามิเนี่ยถ้าเราดูในกรณีที่เป็นเรื่องของภูเขาไฟระเบิดหรือแผ่นดินถล่มลงในแหล่งน้ำเนี่ยนะครับก็จะเกิดในทะเลสาบหรือในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ แหล่งน้ำ อื ม อย่างภูเขาถล่มลงมาหินถล่มลงมาใน
ใช่ ใช่ครับ ในอ่างเก็บน้ำในอ่างในในทะเลสาบเนี่ยก็อาจจะเกิดคลื่น
ทะเลสาบ อะไรเงี้ยก็อาจจะเกิด คลื่น
ที่มีลักษณะคล้ายๆสึนามิได้เหมือนกัน
อย่างนี้เราก็เรียกว่าคลื่นสึนามิ
ครับก็เราได้ทำความรู้จักในเรื่องของสึนามินะครับทั้งลักษณะสำคัญของมันแล้วก็การเกิดนะครับก็อยากให้คุณครูกุลนาถได้ช่วยสรุปความรู้เรื่องสึนามิครับ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ ค่ะ สรุปสึนามิตอนที่หนึ่งนะคะ เป็นลักษณะและสาเหตุการเกิดของสึนามินะคะ ข้อแรก สึนามิเป็นคลื่นที่มีการส่งต่อพลังงานผ่านมวลน้ำ โดยมีสาเหตุการเกิดต่างจากคลื่นทะเลปกติ ซึ่งเกิดจากลม แต่สึนามิจะเกิดเมื่อมีแรงมากระทำกับน้ำ ทำให้มีการแทนที่น้ำในแนวดิ่ง ข้อสอง สึนามิเมื่ออยู่ในทะเลลึก คลื่นจะมีความยาวคลื่นมาก และความเร็วสูง แต่จะมีความสูงของคลื่นน้อย เมื่อสึนามิเข้าใกล้ชายฝั่ง ความยาวคลื่นและความเร็วจะลดลง แต่ความสูงของคลื่นจะเพิ่มมากขึ้นกว่าตอนอยู่ในทะเลลึก ข้อสาม สึนามิอาจเกิดจากแผ่นดินไหวใต้ทะเลที่มีการยกตัวหรือยุบตัวของพื้นมหาสมุทรตามแนวรอยเลื่อน การเกิดแผ่นดินถล่มขนาดใหญ่ลงในทะเล การระเบิดของภูเขาไฟ และการพุ่งชนของอุกกาบาตขนาดใหญ่
สำหรับเรื่องราวของสึนามิยังไม่จบนะครับยังมีต่ออีกนะครับก็ต้องมาติดตามในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน